NutX1
อ้าวโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่หลงกันทุกคนนะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่า จี เอ็ม จงใจหรือว่าอะไรนะครับ พอดีว่าผมเปิดเข้าไปดูหน้า skin นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่า จี เอ็ม จงใจนะ นี่ครับ เลื่อนมานะ ปั๊บ ปั๊บ นี่ครับ บัตเตอร์ไฟกับนาคอสราคาคูปองมันเหลือแค่ สี่สิบเก้า คูปองนะ ถ้าที่ผมจำไม่ผิดตอนที่มันมาแรกมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะ อ่า นี่ครับ skin ของ EVO นะเวลหนึ่งนะครับ อ่า แต่ว่าต้องไปอัพเหรียญนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีแจกฟรีนะไอเหรียญอัพนะครับ นี่ ถ้าได้อัพเป็นเลเวลสองเราก็จะได้เป็นโมเดลของมันนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนาคอสก็สี่สิบเก้าคูปองนะครับ อ่า ผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม จงใจหรือว่า หรือว่ามันเป็นบั๊กนะครับ แต่น่าตกใจมากกว่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรหัสเฟซของผมนะครับ อีกรหัสหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในรหัสเฟซเรียบร้อยนะ นี่ รหัสของเฟซนะครับของผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่า skin ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่า จี เอ็ม จงใจลดราคานะทุกคน นี่ครับ เข้าไปที่ skin นะทุกคน ร้านค้านะ แล้วก็ตรงนี้ แต่ถ้าลดราคามันก็ลดเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูเนี่ย หนึ่งคูปอง โอ้ my god โคตรถูก ถูกเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองนี่ว่าจะเติมซื้อได้หรือเปล่า ปั๊บ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เติมเข้าละสิบบาทนะทุกคนนี่ ผมจะซื้อดูหนึ่งคูปองนะครับ skin นาคอสของ EVO นะ ปั๊บ หนึ่งคูปองนะหนึ่งคูปองนะเนี่ย โอ้โห อ๋อผมมีส่วนลดอยู่ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถูกจัง มีส่วนลด skin ด้วย นี่ครับ อ๋อ มีส่วนลด skin ด้วยมันเลย น่าจะ จี เอ็ม น่าจะจงใจนะ อ่า นี่ครับ skin นาคอส แล้วค่อยไปอัพหินทีหลังนะ เพราะว่ามันมีแจกอยู่ โอเคนะครับ นี่ เดี๋ยวดูอัพ อัพหินเลื่อนขั้น ปั๊บ ใช้ยี่สิบห้านะ เลเวลแรก โอเค แต่รู้สึกผมมีไม่ครบอ่ะ โอเค บัตเตอร์ไฟก็ สี่สิบเก้า คูปอง ต้องมี ต้องมีตั๋วลด skin ด้วยนะ ถึงจะลดราคาเหลือหนึ่งคูปองนะ ถ้าใครเป็น main นาคอสก็ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับ แล้วผมก็มี skin นาคอสอยู่นะ อีกในอีกรหัสหนึ่งนะครับ นี่ ถือว่า ลดโหดจัดเลยนะเนี่ย แค่เราก็สะสมหินนะลดเหลือหนึ่งคูปองอ่ะแค่หนึ่งคูปองเองนะทุกคนก็ใครเป็นเมนนาคอสก็อย่าพลาดนะเนี่ยอ่า skin ก็สวยนะ skin ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูรูปร่าง skin นะโอเคนะครับไป โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยละนี่ครับมาดู อันนี้ผมจะเป็น EVO ขั้นสี่นะถ้าไม่สุดนะครับอ่า ผมว่าเวลขั้นสี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะ ขั้นสี่นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับ ถ้าขั้นห้านี้จะมีเอฟเฟกต์ warp ด้วย อ่าเวลาสไลด์ก็ เวลาสไลด์ก็จะมีแบบดาบก็จะเปลี่ยนสีนะเนี่ยเห็นไหม แต่ถ้าเลเวลสองก็จะจะเป็นแค่รูปร่าง skin ธรรมดานะครับ นี่เวลาสไลด์ก็เอฟเฟกต์ก็จะมีเห็นไหม โอ้ frame rate ตกนะครับเครื่องผมความจำใกล้เต็มละนี่ปั๊บเห็นไหม ถือว่าสวยนะ อ่าแต่ต้องอัพเวลนะ นี่ เห็นไหม ถ้าเราปรับถ้าเราปรับภาพสูงสุดนี้สวยกว่านี้นะครับอันนี้ผมปรับภาพกลางนะ เห็นไหม ส่วน ulti ก็จะเป็นฟุบฟับฟุบฟับนี่สวย เวลา ใช้ skill สองก็จะเหมือนจะทิ้งร่างร่างร่างเงานะครับนี่เห็นไหม สวยนะ skin นี้ ขายหนึ่งคูปองนะถ้ามีบัตรลด skin นะครับโอเค นี่ ก็เป็นอีกร่างหนึ่งของนาคอสที่ถือว่าสวยมากนะ ชุบฟุบอ่า ส่วนบัตเตอร์ไฟนี่จะเหลืออยู่ สี่สิบเก้าคูปองนะ อ่าส่วนบัตเตอร์ไฟก็สวยนะแต่ผมไม่มี skin เนี่ย ผมมี skin นาคอสนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมเวลาทุ่มก็จะเป็นเหมือนกับอิเล็กทรอนิกส์นิดนึง สวยสวยนะ ปุ๊บ อืม มีไว้ก็เท่เลยนะ skin EVO อ่ะ สวยนะสวย ดาบเรืองแสงนะครับเวลาเราใช้ skill แล้วจะมีแบบดาบฟันไกลอ่ะมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีทองทองนะ โอเค ฟึบฟึบ ถามว่านาคอสยังเล่นได้อยู่ไหมสำหรับผมก็ยังเล่นได้อยู่นะครับมันก็ยังเก่งอยู่นะนาคอส แต่ว่า item จะโดน nerf ไปนิดนึงต้องใช้ความพลิ้วจัดๆเลยนาคอสช่วงนี้นะครับ เอฟเฟกต์ warp ก็จะไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าผมยังเป็นแค่เลเวลสี่อยู่นะ โอเคนะครับ โอเคครับสำหรับการแจ้งข่าวสารก็จะมีเพียงนี้ครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยครับถ้าในชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าผมไม่รู้นะว่ามันเป็นบั๊กหรือว่า จี เอ็ม จงใจที่จะ ลดราคานะครับลดร้อยกว่าบาทเลยนะนี่ครับก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยตัวหนึ่งเลยนะของนาคอสนะครับนี่ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมไปจับไปจองไปซื้อกันนะอ่าอย่าลืมไปดู ไอ ดี ตัวเองด้วยนะครับว่าลดเท่าไหร่นะครับถ้าลดเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคครับแล้วเราไปเจอกันคลิปใหม่ครับไปขอบคุณที่รับชมครับ